สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mindful Manifest กฎแรงดึงดูดฉบับตื่นรู้ค่ะ เคยสงสัยไหมคะว่า รูปแบบปัญหาเดิมๆที่เกิดขึ้นซ้ำๆในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน ความสัมพันธ์ หรือความรู้สึกติดขัด มันอาจไม่ใช่แค่โชคร้าย แต่มันคือข้อความที่จักรวาลกำลังพยายามสื่อสารกับคุณอยู่ ผ่านสิ่งที่เราเรียกว่า กฎแห่งกรรม ในวิดีโอนี้ เราจะมาสำรวจถึงกรรมในมุมมองใหม่ทั้งหมด ที่จะเปลี่ยนความเข้าใจของคุณไปตลอดกาล ดิฉัน The Manifestation Mentor จะนำทางคุณไปพบว่า กรรมไม่ใช่ระบบการลงโทษจากอดีตที่เราแก้ไขอะไรไม่ได้ แต่แท้จริงแล้วมันคือกฎแห่งเหตุและผลที่ทรงพลัง ซึ่งเป็นรากฐานเดียวกับกฎแรงดึงดูดแห่งจักรวาล และที่สำคัญที่สุด เราสามารถแก้หรือปรับเปลี่ยนเส้นทางของมันได้ในปัจจุบันขณะค่ะ และในท้ายคลิปนี้ ดิฉันจะเผยถึงความเข้าใจผิดที่ใหญ่ที่สุดเกี่ยวกับกรรม ที่อาจจะกำลังขวางทางชีวิตคุณอยู่โดยไม่รู้ตัว อย่าพลาดชมนะคะ ก่อนที่เราจะไปถึงวิธีแก้กรรม เราต้องมีความเข้าใจพื้นฐานที่ถูกต้องตรงกันก่อนค่ะ สิ่งที่คุณต้องมีไม่ใช่ความเชื่อแบบงมงาย แต่คือความเชื่อมั่นในกฎของพลังงาน ว่าทุกสิ่งที่เราส่งออกไป ไม่ว่าจะเป็นความคิด คำพูด หรือการกระทำ ล้วนมีแรงสั่นสะเทือนและจะดึงดูดสิ่งที่มีพลังงานสอดคล้องกันกลับมาเสมอ นี่คือหัวใจของกฎแรงดึงดูดแห่งจักรวาล และเป็นหลักการทำงานของกรรมเช่นเดียวกันค่ะ การเดินทางเพื่อทำความเข้าใจเรื่องนี้ คือส่วนหนึ่งของการตื่นรู้ สู่พลังของผู้สร้างที่อยู่ในตัวเราทุกคน เอาละค่ะ ตอนนี้เราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนการแก้ หรือที่ดิฉันอยากจะเรียกว่า การปรับเปลี่ยนพลังงานกรรมของเรา ซึ่งไม่ได้ซับซ้อนเลยค่ะ แต่ต้องอาศัยความตั้งใจจริง โดยมีเสาหลักอยู่ 3 ประการด้วยกัน